โอเคไปอ่ะไปถึงข้อห้ามที่เมื่อสักครู่ที่ว่าใช่ไหมคุณต้น
โอ้โหนี่คือหลายท่านที่ไปเลือกตั้งเนี่ยท่านต้องรู้ด้วยนะว่าอะไรทำได้
อะไรทำไม่ได้
อะไรทำไม่ได้นะเพราะว่ามีการปรับปรุงกฎหมาย
ฮะ
ต่างๆนานาในการเลือกตั้งนะฮะไปดูข้อ1ก่อน
ครับ
ข้อ1ห้ามไม่ให้ผู้ใดซึ่งรู้อยู่แล้วว่าตนเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งออกเสียงลงคะแนนหรือพยายามออกเสียงลงคะแนน
อืม
คือจะทำตัวไปสวมรอยคนอื่น
ไม่ได้ <chuckles>
ในการเลือกตั้งเนี่ย ไม่ได้นะครับข้อ2ห้ามจงใจทำให้บัตรเลือกตั้งของตนเองชำรุดเสียหายหรือทำให้บัตรเสียหรือพยายามทำให้บัตรเสียเป็นบัตรที่ใช้ได้
ครับ อื
อันนี้มีการแก้ไขบัตรต่างๆนานาหรือว่ามีการขีดเขียนโน่นนี่นั่นอันนี้ผิดนะ
ม ไม่ได้นะจ๊ะ อืม ครับ
ข้อ3ห้ามผู้ที่ไม่ได้มีสัญชาติไทยเข้ามามีส่วนร่วมช่วยเหลือในการเลือกตั้ง เวลาไปหาเสียงจะไปให้พี่น้องแรงงานต่างด้าว
อืม ไม่ได้
มาช่วยหาเสียงอันนี้ไม่ได้นะฮะต้องเป็นคนไทยเท่านั้น
ครับ อืม
ข้อ4ห้ามจัดหรือเล่นการพนันที่มีเดิมพันเกี่ยวกับผลการเลือกตั้ง แหมอันนี้คนไทยก็ชอบนะ
คนไทยชอบ <laughs> ครับ
ไม่ได้นะฮะผิดกฎหมายนะครับ ข้อ5ห้ามหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีใดก็ตามแม้จะเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครนับตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นของวันก่อนวันเลือกตั้ง1วันจนสิ้นสุดวันเลือกตั้ง
อืม ครับ
โดยสรุปก็คือตั้งแต่ 6 โมงเย็นของวันเสาร์ที่ 21 เป็นต้นไป
อา ครับ
จนถึงเที่ยงคืนของ 22 พฤษภาคมนี้
ห้ามใดๆทั้งสิ้น
ห้ามหาเสียง
อือฮึ
นู่นนี่นั่นทุกวิธีการ
ครับ
นะครับข้อ 6 ห้ามใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้ง
นี่ไงที่คุณต้นว่าเมื่อกี้
อันนี้นะ บางคนอาจจะเฮ้ย
เซลฟี่ฉันไปใช้สิทธิ์แล้วนะ
นานๆได้ลงคะแนนดีเซลฟี่ให้หน่อย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้นะ
ผิดนะฮะ ไม่ได้นะฮะหรือว่าอาจจะไปรับปากญาติๆเพื่อนๆไว้ว่าให้ช่วยเบอร์นี้หน่อย
อืม ครับ อ๋อ
แต่นี้ กลัวเขาไม่เชื่อไง
ถ่ายรูป <chuckles>
ว่าเลือกถ่ายอันนี้ผิดนะฮะทำไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ข้อ 7 ห้ามขายจำหน่ายแจกจ่ายหรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดในเขตเลือกตั้งระหว่างเวลา 6 โมงเย็นของวันก่อนวันเลือกตั้ง
ครับ
ไปจนถึงเวลา 6 โมงเย็นของวันเลือกตั้ง
อาอดหน่อยอดหน่อย
ห้ามจำหน่ายด้วยนะ
เออ อันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะทุกรอบ
อันนี้ปกตินะฮะข้อ 8 ห้ามเรียกรับหรือยอมรับเงินทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเพื่อลงคะแนนเลือกหรือไม่เลือกผู้สมัครใดหรืองดเว้นไม่ลงคะแนนให้ผู้สมัครใด
อืม ก็รับเงินนี่แหละเออ
ว่าเลือกคนนี้อย่าเลือกคนนั้นอันนี้ผิดนะ
อา ครับ
ข้อ 9 ห้ามทำการอันเป็นเท็จเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่าผู้สมัครผู้ใดกระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้งหรือเพื่อแกล้งให้ผู้สมัครผู้ใดถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งหรือสิทธิสมัครรับเลือกตั้งคือไปโกหกใส่ร้ายผู้อื่น
อืม เออ
อันนี้ผิด
ครับ
นะครับข้อ 10 ห้ามจงใจทำเครื่องหมายอื่นหรือเขียนข้อความใดไว้บนบัตรเลือกตั้งนอกจากเครื่องหมายที่ลงคะแนนเสียง กากบาทอย่างเดียวเท่านั้น
เออวงกลม
อย่าไปวงกลมหรืออย่าไปเขียนอะไรใดๆ
เครื่องหมายถูก ไม่ได้ <chuckles>
นะฮะ และข้อ 11 นะฮะห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากหน่วยเลือกตั้งเว้นแต่เป็นการกระทำตามหน้าที่และอำนาจ คือบางคนอาจจะอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึก
อืม
ผิดกฎหมายนะฮะ
เอาไปทำไม <chuckles>
พอท่านลงคะแนนเสร็จปั๊บท่านก็หย่อนในกล่องลงคะแนนนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกอยู่เอาบัตรไปได้เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้น
เออ ครับ ครับ
เมื่อ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนี่นะครับก็เป็น 11 ข้อห้าม
อา อา ครับ
ต้องระมัดระวังไว้ในการเลือกตั้ง